เปิดโปรไฟล์ไม่ธรรมดาเลยล่ะจ้า จากแมน ธฤตแฟนหนุ่มของนามารีน่าแน่รวยไม่ธรรมดาเท่ากับพี่สาวเลยนะคะ เปิดโปรไฟล์แมนที่ทพุทธนั้นก็แฟนหนุ่มมารีน่าที่หล่อรวยไม่แพ้ตระกูลเซ็นทรัลเลยทีเดียวค่ะ คบหาดูใจกันมาเป็นระยะเวลา 5 ปีแล้วสำหรับคู่รักของมารีน่ามาเบชชิเอลกานั่นเอง น้องสาวของมากกี้ราศีกับแฟนหนุ่มที่นักธุรกิจทุตวัฒน์ชัยที่ทายาทโตที่มหาธุรกิจรัตตาบุรีนั่นเองเจ้าของธุรกิจตาทองฟี่และฮ่องกงนั่นเองล่าสุดทั้งคู่ก็ได้แพ็คกระเป๋าไปห้องด้วยกันที่งานแต่งเพื่อนๆของประเทศอังกฤษ ทั้งที่มารีน่าและแฟนหนุ่มนั้นก็แต่งตัวสวยหล่อมาสมมงนั่นเอง มารีน่าก็ได้โพสต์ภาพกับแฟนหนุ่มที่พร้อมกับระบุเขียนแคปชั่นว่า คู่นี้เหมาะสมกันที่สุดเลยค่ะ แฟนๆก็รอรุ้นเมื่อไหร่จะมีข่าวดีกันนะ